ลองดูลาวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเขาไม่เอาด้วยอยู่แล้วหรือกัมพูชาด้วยความเป็นคนขี้โกงอ่ะคุณก็โกงแม้กระทั่งคุณบอกว่าคุณเป็นเพื่อนกันใช่ไหมกับฮุนเซนคุณก็ไปโกงฮุนเซนเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยฮุนเซนใครโกงหนสองหนก็ได้คนเราอ่ะไม่ได้โง่นี่ใช่ไหมฮะที่จะปล่อยให้มาโกงวันนี้เนี่ยก็จะได้เห็นว่าพี่ของของอดีตนายกนะคะเป็นอดีตนายกทั้งพี่ทั้งน้องแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถที่จะไปเคลื่อนไหวในประเทศต่างๆได้ในประเทศจีนเองเนี่ยเขาบอกว่าให้ไปได้แต่ห้ามเคลื่อนไหวทางการเมืองคนเราเนี่ยนะคะมันเป็นที่น่ารังเกียจขนาดนี้ยังจะตื้อยังจะด้านยังจะนั่นอยู่ได้อย่างไร นะคะอย่างนี้น้อยเนี่ยต้องคิดถึงลูกหลานบ้างเขาก็มีลูกมีหลานกันทุกคน นะคะอันนี้นี่คือสามัญสำนึกของความเป็นมนุษย์แต่พอมาพูดถึงแง่ของการปกครองแล้วเนี่ยนะคะไม่มีคนผู้นำประเทศไหนในโลกที่เป็นแบบนี้ ยืนยันนะคะ คนที่เขามีสามัญสำนึกของความเป็นผู้นำเนี่ยนะคะเมื่อเกิดเหตุการณ์เขาต้องลาออกแล้วเขาต้องมีสปิริตเขาต้องลาออกแล้วนี่ทั้งศาลทุกศาลตัดสินแล้วตัดสินอีก <laughs> มาแล้วพี่น้องเรานะคะก็ก็ วันนี้เนี่ยนะคะออกมาว่าทั้งในแง่ของกฎหมายนะคะในแง่ของกฎหมายก็ชัดเจนทั้งในแง่ของการปกครองก็ชัดเจนนะคะด้วยความไม่ชอบธรรมนะคะทีนี้วันนี้คุณจะอยู่ในสถานะอะไร นะคะถ้าจะบอกว่าประกาศมาเมื่อสักครู่นี้นายกพบประชาชนบอกว่าจะให้รองนายกคนที่สองขึ้นมาเป็นรักษาการก็โดยหลักกฎหมายก็ไม่ได้อยู่ดีอะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสส ถ้าเป็นรัฐมนตรีธรรมดาก็ได้และได้เห็นแล้วนะคะว่า กรณีคุณถวิลเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆแต่มันเป็นเรื่องของหลักการปกครองบ้านเมืองกฎหมายข้าราชการพลเรือนนะคะไม่ได้มีใครคิดไม่ดีไม่มีใครหรอกจะลุกขึ้นมาเกลียดคนนั้นคนนี้อยู่ตลอดเวลานะคะความเกลียดมันทำให้ใจเราเนี่ยมัวหมองไม่ได้เกิดไม่ได้เราไม่ได้มาต่อสู้เพื่อความเกลียดแต่เราต่อสู้เพื่อให้บ้านเมืองเดินไปได้แล้วเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนบ้านเรารอบบ้านเพื่อนบ้านเราในเอเชียเพื่อนบ้านเราในทวีปอีกหลายๆทวีปเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาไม่เขาไม่ได้ยืนแม้ว่าจะเป็นดิปโลแมตหรือว่าจะเป็นความสัมพันธ์ทางการทูตเขาก็ไม่เอาไม่เอาด้วยแล้วเพียงแต่ว่าวันนี้เขาก็พูดเล่นๆนะคะเมื่อเมื่อเมื่อเช้านี้เองฉันประชุมร่วมกับกับท่านทูตหลายท่านก็บอกว่า ถ้าพรุ่งนี้ วันนี้ศาลตัดสินถ้าพรุ่งนี้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีเขาล้อเล่นดิฉันนะคะว่า เราก็จะพร้อมที่จะปักธงให้ประเทศไทยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามันสะท้อนให้เห็นเลยว่า คนแบบนี้เนี่ยนะคะ คุณจะอยู่ยังคุณจะอยู่ยังไงอย่าว่าแต่เพียงว่าอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ของรักษาการหรือจะออกไปอ่ะวันนี้มาจากประเทศไหนข้างๆเรา <laughs> นี่นะคะ ได้เห็นเลยว่า อันนี้คือทั้งในแง่ของ law ก็คือกฎหมายปกครองประเทศมันผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกและในแง่ของการปกครองก็ไม่ชอบด้วยด้วยทุกตำแหน่งแล้วณเวลานี้นะคะจะตื้อเอาใครต่อใครขึ้นมาก็ไม่ได้ ทีนี้คำถามที่หลายคนถามในใจว่าเราจะต่อสู้กับคนหน้าด้านหน้าทนกับคนชั่วที่อุบาททุกอย่างแล้วเนี่ยนะคะยังไง ดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนคงมีคำตอบอยู่แล้วนะว่าเราเนี่ยยืนหยัดกันมาจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบวันสองร้อยกว่าวันแล้วจริงๆแล้วมันก็ต้องยืนหยัดเหมือนคำคำถามคำถามหนึ่งที่เพื่อนบ้านเราเนี่ยนะคะถามว่า เราจะทำยังไงต่อไปแล้วก็บอกว่าเราเนี่ยไม่มีทางเลือก เพราะอะไรรู้ไหมคะเราไม่มีทางเลือกเราต้องสู้อย่างเดียวเพราะว่าแผ่นดินนี้เนี่ยเป็นของเราเป็นแผ่นดินที่เราจองเป็นแผ่นดินที่ปู่ย่าตายายเรารักษาไว้ให้เราเราต้องรักษาต่อแล้วเราปล่อยให้คนชั่วครองเมืองไม่ได้เราปล่อยให้กาลีแบบนี้ ทำให้ประเทศชาติย่อยยับแบบนี้ไม่ได้ในแค่ของชื่อเสียงมันอาจจะเป็นนามธรรมว่าชื่อเสียงเราเสียหายนะคะเพราะว่าเรามีผู้บริหารประเทศเรามีรัฐบาลที่ไม่มีความชอบธรรมเรามีรัฐบาลขี้โกงเรามีรัฐบาลที่เสนอนโยบายทำลายชาติบ้านเมืองนะคะแค่นโยบายข้าวอันเดียววันนี้เราย่อยยับข้าวของพม่าขายดิบขายดีข้าวของกัมพูชาขายดิบขายดีเมื่อกี้นี้ทางเวียดนามก็บอกว่าอีกสองสามวันจะเข้ามานะคะทางเวียดนามเองเนี่ยเขาก็เดินทีนี้เวียดนามเคยเป็นประเทศแพ้สงครามเพราะฉะนั้นความอึดของเขาในเรื่องมันต้องเดินไปข้างหน้าเขาอาจจะอึดกว่าเราทีนี้บ้านเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์พี่น้องเราเด็กรุ่นใหม่นะคะไม่ใช่พวกเราหน้าตาแก่ๆนะห้าหกสิบเนี่ยนะคะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรนะเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อเพราะว่าบ้านเรามันอุดมสมบูรณ์ค่ะนะคะเรียนไปที่พม่านี่ร้อนสี่สิบสี่องศาค่ะร้อนมากเดินเท้าเปล่าเนี่ยเท้าพองกับมันเลยอยู่ที่นู่นต้องเดินเท้าเปล่านะคะนุ่งรองยีนุ่งผ้าถุงอย่างเงี้ยค่ะ ไปแถวอาณาจักรพุกามเนี่ยร้อนมากเดินลงไปเท้าพองเลยแต่ว่าก็ต้องเดินเพราะว่าด้วยเป็นดินแดนแห่งศาสนาพุทธเนี่ยเข้าวัดเนี่ยเขาไม่ให้ใส่รองเท้าดิฉันก็เดินเท้าเปล่านุ่งผ้าถุงอย่างเงี้ยค่ะเดินก็ได้เห็นเลยว่าศรัทธาใช้คำนี้เลยว่าศรัทธา นะคะโดยสามัญสำนึกเนี่ยคนเป็นผู้นำไม่ว่าจะระดับไหนมันอยู่ได้ด้วยศรัทธา เมื่อประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเขาไม่รับคุณเขาไม่เคยมีเขาไม่เหลือศรัทธาแม้แต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์คุณจะอยู่ยังไง นะคะเหมือนอย่างที่เราเนี่ยเราการที่เราเลือกผู้นำไม่ว่าเราจะเลือกผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอหรือหลายคนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยมันเลือกด้วยศรัทธา วันนี้อย่าพูดถึงเรื่องศรัทธาเลยแม้แต่ความจะยอมรับว่าคุณเป็นคนไทยคนหนึ่งกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะ ก็ไม่มี เพราะว่าอะไรเราไม่ได้ไปทำอะไรให้เธอเลยเธอทำร้ายตัวเองตลอด นะเทียบกับพยายามจะไปเทียบตัวเองกับองซานซูจีเดียนไปที่บ้านองซานมานะคะบ้านเขาก็เล็กๆธรรมดาองซานก็ทำตัวธรรมดาไม่ได้วิวิสมาลาแต่ทำไมคนทั่วโลกยอมรับและศรัทธาผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้โดยที่ไม่ต้องมีตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะอะไรอ่ะเพราะเขาเอาบ้านเมืองเป็นหลัก นะคะทำไมคนในยุโรปทั้งหมดศรัทธาผู้หญิงอ้วนๆไม่มีอะไรเลยนะผมแกก็ทำสระแล้วแกก็เสยอย่างเงี้ยนะคะนุ่งกางเกงตัวเสื้อเสื้อตัวซ้ำๆกันอยู่อย่างนั้นนะคะแองเจล่ามาเกลเธอเป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพลที่สุดในโลกต่อเนื่องมา ห้าหก ปีแล้วเธอได้รับเลือกเป็นสมัยที่สามแล้ว ผู้หญิงซึ่งไม่ได้รวยเป็นธรรมดามากเป็นครูอาจารย์ธรรมดาเพราะอะไรล่ะเพราะเขาศรัทธาเธอเนื่องจากเธอเอาชาติเอาบ้านเมืองเป็นตัวตั้ง และทำงานตรงไปตรงมาและทำให้ประเทศอื่นๆเนี่ยเกรงใจ และก็เข้าใจเห็นไหมคะเยอรมันก็เป็นประเทศแพ้สงครามเหมือนกันหรืออย่างญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ได้เห็นเวียดนามรอบบ้านเราได้เห็นเลยว่า ผู้นำแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเฉพาะของตัวนะคะดิฉันหยิบผู้นำหญิงมาให้ดูที่ที่พูดถึงเรื่องมาดามปาร์คสามสิบปีที่แล้วสามสิบกว่าปีที่แล้วรัฐบาลประเทศเกาหลีเนี่ยด้อยกว่าเราแล้วเขาก็ส่งคนมาฝึกงานมาทำงานกับเราแต่วันนี้เกาหลีลงทุนไปทั่วแล้วเกาหลีขึ้นมายืนเป็นสามมหาอำนาจใหญ่ในเอเชียก็คือจีนญี่ปุ่นและเกาหลีเพราะอะไร เพราะคนเพราะผู้นำเห็นไหมคะเรือล่มเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุเรือล่มเนี่ยนายกรัฐมนตรีลาออกไม่ด้านเหมือนนี่ขนาดศาลตัดสินแล้วยังมีหน้ามาออกมาออกอีกเมื่อกี้นี้ เห็นไหมคะ เขาไม่ศรัทธาแม้กับตัวเองคนเป็นมนุษย์เนี่ยมันต้องเคารพตัวเองได้ มันต้องคนเป็นแม่ต้องให้ลูกเราเนี่ยเคารพได้ แต่นี่ไม่เหลือแม้แต่ความเป็นคนแล้วจะมีชีวิตอยู่ทำไมเดียนไม่ว่านะคะคุณยิ่งลักษณ์ถ้าคุณยิ่งลักษณ์จะฆ่าตัวตายคืนนี้ พวกเราจะได้ช่วยเป็นเจ้าภาพ อย่าอยู่อีกเลย มันอายมันอายตัวเอง ใช่ไหมคะขนาดศาลตัดสินแล้วตัดสินอีกในทางกฎหมาย ในทางการปกครองไม่ต้องพูดคุณจะจบรัฐศาสตร์มาคุณจะจบอะไรมาแต่คุณไม่ได้เคยเอาความรู้ที่เรียนเอามาใช้เลย นะคะนอกจากไม่ใช้เลยแล้วเนี่ยยังใช้โมหะจริต วันนี้เนี่ยนะคะ มันไม่เหลือแม้กระทั่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คุณจะมีชีวิตอยู่ต่อไป นะคะ จะตื้อไปทำอะไรหรือว่าจะตั้งใครรักษาการแทนอะไรก็เถอะเนี่ยนะคะออกมาเนี่ยนะคะ มันต้องยอมรับความจริงกันว่า ไม่ช้าคุณก็ตายดิฉันก็ตายคุณก็ตาย แต่สิ่งที่บ้านเมืองมันต้องเดินไปได้และหลายๆคนเนี่ยเขาเป็นห่วงเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเรามีทุกอย่าง เราเป็นผู้ผลิตอาหารนะคะเราเป็นผู้ที่ เติบโตด้วยตัวเราเองและเราไม่เคยถูกครอบครองโดยประเทศใดนะคะจากการที่ตระเวนเนี่ยเราได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนเราที่เป็นเป็นต่างชาติเขาพูดเลยว่า สิ่งที่ประเทศไทยเข้มแข็ง คือเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะตั้งแต่รัชกาลในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะยิ่งไปดูพม่านี่ยิ่งได้เห็นนะคะดิฉันเองเนี่ยไปที่หงสาก็มีพี่น้องเราจากบ้านนอกอะค่ะไปเที่ยวกันไปไหว้พระ แล้วก็ไม่ก็ดิฉันพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนก็ไม่พยายามแสดงตัวเป็นคนไหนเพราะอยากรู้ว่าจริงๆแล้วคิดยังไงนะคะก็มีป้าป้าลุงลุงเนี่ยนะคะไปแล้วก็ไปยืนข้างรูปถ่ายของพระมหากษัตริย์คือบุเรงนองสามกษัตริย์ของของพม่านะคะแล้วท่านก็บอกบอกว่า วันนี้เนี่ยเรามา ไหว้นะคะแล้วก็มานึกถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในนามของประชาชนพม่ากับประชาชนไทยเนี่ยเรามีความสัมพันธ์กันมายาวนานแล้วถึงแม้ว่าเราระหว่างสองประเทศเนี่ยนะคะเราอาจจะมีการรบพุ่งกันบ้างในอดีตแต่มาวันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไม่ได้แต่เราสร้างอนาคตได้ อันนี้คือวิธีคิดนะคะดิฉันเนี่ยขนลุกเลยว่าโอเคเฮ้ย ขนาดป้าพี่ป้าที่ไปเนี่ยนะคะท่านก็ไปยืนแล้วก็บอกว่าเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเรามาดูประวัติศาสตร์แล้วท่านบอกว่ามา ไหว้กันเนี่ยเพื่อจะบอกว่าช่วยกันผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้แล้วก็ให้คนชั่วมันตายตายไปเขาก็พูดเขาก็ด่าพูดง่ายๆคือเขาก็ด่ารัฐบาลเนี่ยด่าคุณยิ่งลักษณ์เราก็ยังขำๆนะคะว่าเออเราได้ฟังจากหัวใจอ่ะไม่ได้ฟังเพราะว่าเสแสร้งอะไรเงี้ยนะคะเราก็เหมือนเหมือนทำว่าเราเป็นคนต่างชาติเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอย่างที่ที่เกิดขึ้นมันคือความจริง นะความจริงแล้ววันนี้เนี่ยนะคะมันเหมือนล้างความอุบาทอะล้างความชั่วเนี่ยนะคะให้เห็นเลยบอกว่าคนชั่วคือชั่วมันอยู่ไม่ได้หรอก มันไม่เคยมีที่ไหนๆในโลกไม่ว่าจะเป็นเป็นประเทศไหนทวีปไหนนะคะผู้นำเลวอยู่ไม่ได้ประชาชนเท่านั้นที่อยู่ได้ แต่ทีนี้เนี่ยเราเองเนี่ยนะคะเราเองเราอาจจะต้องสานสัมพันธ์หลายเรื่องเหมือนกันเราอาจจะต้องมีความอดทนในการกู้บ้านกู้เมืองนะคะเพราะว่าสิบปีมาเนี่ยสิบกว่าปีมานี่เนี่ยนะคะเราได้เห็น ผู้คนมันบ่อนทำลายนะคะบ่อนทำลายทุกระบบที่เป็นความเข้มแข็งของประเทศไทยเช่น เรามีประมุขแห่งรัฐที่เข้มแข็งนะคะทำให้ประเทศไทยมีวันนี้ได้พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในอดีตรักษาแผ่นดินนี้ไว้ไม่เคยมีใครมาครอบครองรอบบ้านเราพม่าถูกปกครองโดยอังกฤษยังมี อดีตให้เห็นนะคะไปเนี่ยนะคะได้เห็นเลยบอกว่า ทั้งหลายแหล่โครงสร้างหลายๆถูกสร้างโดยอังกฤษแล้วก็ถูกทำลายนะคะระบบกษัตริย์เองทั้งหลายแหล่ก็ถูกทำลายโดยเพราะว่าถูกยึดครองใครมาเป็นเจ้าเข้าครองลาวถูกครอบครองโดยฝรั่งเศสเวียดนามถูกครอบครองโดยฝรั่งเศส นะคะรวมถึงเขมรด้วยและทางใต้มาเลเซียก็ถูกครอบครองโดยอังกฤษมีประเทศไทยเท่านั้นไม่เคยถูกใครครอบครองนะคะและเราก็สร้างบ้านแปลงเมืองมาจนถึงวันนี้ได้เพราะว่าพระมหากษัตริย์ไทยเพราะว่าปู่ย่าตายายเราช่วยกันรักษาแผ่นดินนี้อยู่และสิบกว่าปีมานี้เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของบ้านนี้เมืองนี้ก็คือเมื่อคนชั่วเข้ามาครองเมืองความอุบาทก็เกิดขึ้นนะคะเราได้เห็นการแบ่งแยกประชาชนออกเป็นสีเป็นเหล่านะคะแล้วก็จะได้เห็นว่าคุณทักษิณพูดบ่อยมากเรื่องรวันดาดิฉันก็มายืนยันทุกครั้งนะคะออกทีวีออกหลายอันว่า คุณไม่เคยรู้เลยว่าในแอฟริกานั้นรวันดานะคะหนึ่งประเทศเนี่ยมันมีหลายชนเผ่าบ้านเรามีชนเผ่าเดียวคือเผ่าไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเข้าเมืองไม่ได้เขาเรียกหมาหางด้วนนะคะ คนที่เป็นหมาหางด้วนก็คิดว่าคนอื่นจะหางด้วนไปด้วยก็พยายามจะยกประเทศนั้นประเทศนี้แล้วพยายามจะแบ่งแยกและปกครองเพื่อให้คนไทยตีกันเอง ซึ่งดิฉันเชื่อว่าไม่มีวันน่ะคนไทยไม่ได้ตีกันเองแม้เราจะใส่เสื้อสีเหลืองสี สีแดงหรืออะไรก็ตามและวันนี้เนี่ยจะได้เห็นเลยเมื่อพูดถึงเรื่องผลประโยชน์ประเทศไทยเราไม่มีสี